โอ้โห เอ๊ะทำไมไม่มีใครวิ่งเลยวัฒนา อ้าวมีการเตะหน้าแข้งกันเกิดขึ้นนะครับ เตะหน้าแข้งแล้วบอลไปโดนมือ
เหมือนมากเลยนะ
เหมือนมากเหมือนมากกรรมการ
เอาแล้วนะครับมีการ
หัวไซโป้เขาบอก
รู้สึกจัดเข้าไปเข้าโกโอ้โห เกี่ยวมาได้เกี่ยวมาได้ระวังโดนโดน นะครับ อ๋อยังได้อยู่ได้อยู่ทุ่มมาไกลโอ้ยโดนคว้านะครับ
อะไรอะไรไปไป
กองหน้ากองหน้าขึ้นไปแล้วกองหน้ามดตะนอยขึ้นไปออกขวาออกขวาปีกขวาส่งไม่ได้ส่งไม่ได้เลี้ยงหลบโอ้โหสุดยอดนะครับหวดขึ้นไปแล้ว กิ้งไปหนึ่งนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขาอ่อนแล้วเกินนะมึง
ทำอะไรมา
ไปทำอะไรมา
ปีนบันไดเมื่อกี้ติดลำโพง
โอ้โห เมื่อกี้กรรมการไม่ทันเห็นนะเราจะเรียกจุดโทษพร้อมใบแดงหนึ่งใบนะครับ เอาแล้วพี่ชาติขวาบอลขึ้นมาปุ๊บเขี่ยขึ้นมาแล้วเขี่ยขึ้นมา
จะโดน
เอาเคนายโอ้ยเตะวืดไปแล้ววิ่งวิ่งกลับไปตั้งรับตั้งรับครับตั้งรับหลบมาแล้วออกทางซ้ายโอ้โหเตะทิ้งไป
เอ้า โหเคนายไม่ไหวไม่ไหวจะวิ่งแล้วนะเคนายอ่ะ
ป้าตุ้ม
อะไร
เฮ้ยเรียกเรียกป้าถีบหนังหน้ามันสักทีดิ
ตกใจเลยอ่ะ มันเรียก
เขี่ยขึ้นมานะครับ
แล้วท่านเรียกอะไรอ่ะ
บอลลูกขึ้นมาอ้าวเรา
กำลังทำภารกิจอยู่
หลุดมือ
เรียกเรียกเรียกนะเอ้ยเรียกพี่
นะครับเดี๋ยวลูกขึ้นมาแล้วเลี้ยงลูกมาครับส่งมาด้านหลังด้านหลังโอ้โหโดนตัดได้นะครับมดตะนอย
ไม่ต้อง เยอะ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 
โยนออกข้างมาปุ๊บคว้าได้ หมุนขึ้นมาโอ้โหลูกสูตรครับเตะแม่นโอ้ย แย่งกันเองแย่งกันเองแย่งกันเองวิ่งขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วกองหน้าปุ๊บเลี้ยงหลบลูกสูตรไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่น
เนี่ยเดี๋ยวผมจะมัดผมยาวเป็นหมอเนี่ย
อย่าเลยเค
เป็นลูกเกรงใจนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นลูกเกรงใจ
นะขอร้องขอร้องอย่าเลย
วิ่งเข้าหาบอลและบิดกันเองนะครับเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แค่นายแค่นาย
เคเควันนั้นที่ที่ไปแมคโครนะมีมีแคชเชียร์คนหนึ่งเป็นคนไทยนะ
ชนลูกชน
หน้าตาเหมือนน้องเคเลยนะแต่เวลาพูด อย่างนี้โอ้ตายแล้วจริงๆนะ
อ่า การสายขึ้นมาเอ้า
และเป็นคนใต้ด้วย
เอาเรายังได้ทุ่มข้างอยู่
เอาเหรอ
จ้า
นะครับ
ตุ๊ดด้วย
จ้าเป็นตุ๊ดด้วย
ทุ่มข้างอยู่ไปวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปเลย
ที่แรกพี่ก็นึกว่าเออไอ้นี่มันโอ้โอไอ้นั้นดีแต่พูดโอ้ย
วิ่งขึ้นไปเลยขึ้นทุ่มไปถึงโกเลยทุ่มไปถึงโก เข้าโกไปแล้วโอ้โห เหมือนเดิมพี่วิทย์อะวิ่งไม่มองลูก
เออไป
บอลขึ้นมาแล้วนะครับมดตะนอยมดตะนอยเคลียร์ขึ้นมานะครับเอาละเราได้ลูกแล้วมองปุ๊บส่งออกข้าง
ลูกไหนลูกบอลหรือว่าลูกไง
ส่งไปนะครับมองหาคู่ต่อสู้โอ้ยคว้าไม่ทันนะครับ สามารถเขี่ยไว้ได้เขี่ยไว้ได้อ้าวเราได้ลูกแล้วออกซะงั้นอ้าว
ไม่มองลูกลูกอะไรลูกชายหรือลูกบอล
ใจเย็นๆนะบ้านน้ำลาด อยู่ปอนไหนเนี่ย
ปหก
เดี๋ยวก็บอกลูกผมอยู่อนุบาลครับ
ไม่อยู่ปหก
แล้วออกปีกซ้ายนะครับลูกสูตรลูกสูตร ใครก็ได้แข่งกับมดตะนอยนะครับสูตรนี้เตะลูกอย่างเดียวนะครับ
เข้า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 
เอาแล้วโอ้
มดตะนอยโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาออกปีกขวาปีกขวาคว้าไม่ได้ มา
เสียว
ท้องฟังลูกในท้องนะพี่เอ
นี่เราปีกขวาเราเชี่ยวชาญนะครับนี้อาจจะล้มเหลวในการนั่งเครื่องบินมาสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้
โหทำไมต้องวิ่งขนาดนี้ด้วย
มาแข่งทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะนั่งเครื่องบินมาเป็นสิบชั่วโมง
โอ้
โอ้ยลูกลอดขาเลยเว้ยพี่เรา
ย ลูกลอดวางขาเลย เฮ้ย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 
นะครับโยนขึ้นมาแล้วโยนขึ้นมา
เฮ้ยจักรยานมายังไงเนี่ย
เองนะครับเก่งกันเองเออเรามงได้บอลได้ได้
จักรยานอย่างนี้สู้ได้อยู่นะ เอออ่าพูแล้วพู เอาเอาเอา
เอาโยนขึ้นมาหน้าประตู โอ้เข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับมาอ๋อย
ไม่ได้
เอาลูกมา
ไม่ไม่ได้อะ
เข้าไปตรงกลางนั่นแหละ เข้าไปตรงกลางไม่ใช่เหรอ
สามลูกนะครับ
ไม่เข้าเหรอ
กี้กล้องไปจับที่โกทางทีมมดตะนอยบอกไม่เข้านะครับ กล้องไปจับที่โกนะครับ ตะข่ายเป็นตะข่ายใยแก้วนะครับมองไม่เห็นเลยใสปิ๊งนะครับ
เข้าครับว่ะ
เราก็เห็นว่ามันเข้านะ
โอ้โหเราก็ยัง
ก็เข้า
เข้าแหละ
ยืนยันนะครับเตะปุ๊บมีการเขี่ยกลางสนาม
รับไม่ได้ไงพี่ไม่รู้
เขา
ทีมบอลลาบอกไม่ต้องเขี่ยก็ได้
อ๋อนึกว่าไม่เข้า
นะครับ
รับไม่ได้
อะไรกัดแก้ว
โอ้โหใจคอเขาใจคอ
ใจคอ
เตะเข้าโกไปเลยดีกว่า
อันนี้คือไม่ได้รับไม่ได้หรือว่าเมื่อ
นี่นี่นี่เรา
คืนนี้ไม่ได้แล้วนะโอยู
นี่
ขึ้นไป
นี่นี่เราแพ้ไปกี่ลูกแล้ว
นะครับ
สามแล้ว
สาม
สามศูนย์แล้วเพราะว่าพี่ดิษเขาต่อให้เจ็ดศูนย์ไง
ออกหลัง
เอาเมื่อกี้เข้าด้วยเหรอ
เข้าโอ้
เข้า
เหรอ
โหกลางประตูขนาดนั้น
ไปก่อนนกหวีดหมดเวลาแกะถ้วยกลับบ้าน
<laughs> เดี๋ยวขอเพลดูหน่อยนะที่อัดวิดีโอไว้เนี่ย
ฮะกดอัดหรือเปล่าแต่สายไปสายมาน่ะฮะ
<laughs> หัดโย
อ้าวพลิกหน้ามาแล้วโอ้ยถอยหลังมานะครับ
ฮะ
โยนกลับ
ไม่ว่างไม่สามารถทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
โยนบอลมา เอาแล้วได้
แม่เอา
ดัก
ได้
อีกไหมแม่
ขวาดักได้ ขวาบอลได้แล้วก็หลุดบอลไปนะครับพี่เมฆยังไม่ยอมทำขึ้นมา
เอายอมใจ ยอมใจ
บูบูโอ้ถอยถอยหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
แล้วพอโอ้ยสุดยอด
เข้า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 
นั่นแหละครับเขี่ยได้
แล้ว
ดันไปให้บูอัดขึ้นไปโอ้โหโดนสามหนึ่ง
กูเดี๋ยวก็โดนใบเหลืองเลยอ่ะ
ขึ้นไม่ไปกับเราเลยนะครับ
เอา
อย่ายอม
เอาเอา
เอาทำล้ม
อย่านาย
ก็ไม่ไปกับเราเหมือนกันนะครับแต่ทิ้งไป
ลงไปนอนลงไปนอน
อย่าไปยอม
อย่ายอมอย่ายอม
แกนายร้องไห้เลยบอกไม่ได้บอล
ไหวไหมเพื่อน อะไรล่ะเนี่ย
อ่ะพี่มา
ลำคาญกองเชียร์มากัน
เตะจากแดนหลังนะครับ
พอพอ
เตะทีเดียวถึงโกเลยดีกว่าพอ
เอ้ยแค่ได้แค่ได้แล้วโอ้โหไม่ตามถ้างั้นลูกใครวะเนี่ย
โอ้ ย อ้าวอ้าว โยนขึ้นไปนะครับ อ่ายังไม่มีใครรับแดนหน้าเรายังว่างอยู่ เกี่ยวข้างมานะครับเมฆเมฆเอ้า กรรมการบังอ่ะ
แล้วเออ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 อย่ายอมอย่ายอม
อ้าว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 
เอาแล้วผู้ผู้แล้วผู้ผู้
พูดแล้วพูด
แล้ววิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปนะครับสี่หนึ่งสี่หนึ่งไม่ยุติธรรมโอ้ super super save โอ้โห super save ครับงานนี้ไม่ไหลอัพหน้าแล้วห้าหนึ่งห้าหนึ่งเข้าไปเข้าไปเอาทำไมไม่ปล่อยล่ะ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาตรงนี้อีกแล้ว
เอาลงมาแล้วลงมาแล้วนะครับ บ้านอำนาจขึ้นมาแล้วโยนมามงครับข้างมาแล้วเอาแล้วมอเตอร์ไซค์สาดขึ้นมาสาดมาพอทำไงพอทำไงขอเกียรติให้เขา
พอเป็นไส้ศึกหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ไม่เข้า
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย นี่มันกี่ลูกเนี่ย ถือว่าไงครับกรรมการ สี่ศูนย์โอ้โห สี่ศูนย์ตามเป้า
เมื่อกี้โกแอบทำมืออย่างเงี้ย
เจ็ดเจ็ดลูกนะครับโอเคนะครับทีมมอเตอร์ไนขอเจ็ดศูนย์
อย่างเงี้ยไม่ไม่อ่ะ
นะครับขอเจ็ดลูกทีมบ้านอำนาจทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้
โอ้ถ้าภูรับนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ก็เสียไม่ได้นะครับ
เจอน้าเป้หนาว
จอนนะแป้อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะครับสี่ลูกนะครับ
เจอน้าเป้หนาวเลยเมื่อกี้ท่ารับลูก
เราก็ยังมีความหวังอยู่อ้าวเตะครับ
เป็นลม
เตะเลยครับ โอ้มีการทำสมาธิก่อนด้วย ส่งไปดี เอาโยนขึ้นไปโก้โก้โก้ปล่อยไห้ลปล่อยไหลก็ยังไม่เข้าโก
เข้าแล้วเข้าโอ
โอ้ อ่าแต่มุมลูกสูตรครับสามสามเก้า
ไหนแกบอกแกวางยาเขาแล้วทำไมเขายังไม่เป็นไร
จัดหนักงานนี้โยนขึ้นมากลางกลางโค้งเข้าไปเข้าไปแล้วโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เข้าเส้นหรือเปล่ามาไม่ทันนะครับต้องดูภาพสโลว์เอ้าเขี่ยขึ้นมาเขี่ยขึ้นมาโยนขึ้นมาโอ้ยเราพลาดอีกแล้ววิทย์วิทย์โยนข้ามหัวข้ามหัวข้ามหัวเจาะไปข้ามหัว
เข้าอะไรวาง
พี่วิ
โอ้โหเอาละเอาละเอาละขาหลอกตัวเอง
เท่มากเลยอ่ะ
เอาแล้วสั้น สั้นออกปีซ้ายลูกสู้ครับโยนเข้าไปโยนเข้าไปฟาดเข้าไปโดนเทนะ เอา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  วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
แล้วไปโน่นหมดโอ้ว่าง
อย่ายอม
เอาละวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วล้ำหน้าไหมล้ำหน้าไหมไม่นะครับโอ้ยโอ้ super save super save นั่นไง
เอ้ย
สุดยอดโอ้ยโกเราทีมพัฒนาทุ่มสุดตัวนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเด็กคนนี้ลงไปเป็นนักฟุตบอลทำไม
เอาไปหน้ารับลูกเลยนะครับ
เป็นกรรมการอยู่ไม่ใช่
ไม่ไปไหน
อยากลงอยากลง
เหรอ ไม่เขาคงบอกว่าถ้ากูฉุกเฉิน
มือปัดลูกไม่ไปนะครับเอาหมดเลย โยนขึ้นมาแล้วพี่เมฆ
ไม่ขู่เขาเมื่อกี้
เมฆมองซ้ายมองขวาส่งเข้าไปข้างหน้าแกนายหัวเข้าไปวืดนิดนึงเอ้ยไม่ไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้วเหลือไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเขี่ยลูกสูตรนะโดนคู่ต่อสู้เรารอทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเตะมุมเลยดีกว่าลูกสูตรครับสามสามเก้า
อืม
สามสี่สิบสอง
สูตรนี้คือเตะเข้ากลางนะครับกองหน้าเตรียมหม่งโอ้โหสูตรนี้รู้กันทั่วเมืองนะครับ
รู้กันทั่วเมือง
เตะเข้ากลางกองหน้าเตรียมหม่งนะครับหรือถ้าเปลี่ยนใจเตะออกข้างนะครับ เอาแล้วไปแล้วโอ้ยเอาละครับพี่วิทย์วิทย์ขวาไปได้อัดเข้าไปเอ้ย
โอ้โห
จะออก
ตะคริวกินอีกแล้วใช่ไหมน่ะ <laughs> พี่วิทย์อ่ะ
เอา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 กำลังได้อยู่เตะให้เขาไป อ่าเรียบร้อยอย่างนี้แบบนี้ไม่แฟร์ล้ำหน้าครับกรรมการกรรมการไม่วิ่งแล้วอะปล่อยเถอะ ห้าศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์
เรารู้อยู่แล้วว่ามาลูกเดียวอย่างนี้ เราไม่รับให้เมื่อยนะครับปล่อยเลยดีกว่านะครับไม่ใช่สูตรของเราเราตั้งเป้าไว้เก้าลูกนะครับแต่เจ็ดลูกนี่ก็ถือว่าทีมโรงเรียน บ้านน้ำลาดนี่ทำได้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับเจ็ดศูนย์นี่ เต็มที่เลยผมเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ทีมมอเตอร์หน่อยเขาก็สู้ไม่ถอยนะ สังเกตดูมอเตอร์หน่อยนี่ยังยิ้มกันเลยครับบ้านน้ำลาดเริ่มหอบแล้ว
แค้นมากเลย
เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ มอเตอร์หน่อยเรานี่แรงจริงนะครับ
แรงจริง แรงจริงห้าศูนย์แล้ว
เริ่มวิ่งไม่ออก เอาแล้วเทนายตัวตัวจี๊ดตัวจี๊ดเตะให้ผมทำไม
นึกว่าเล่นด้วย
เอาขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปเลย
เสื้อสีเดียวกันเนี่ยทุกคนอ่ะกรรมกรกรรมการ
ได้แล้วโอ้โยนหน้าขึ้นไปพีวิทโอ้โห ลูกบอลเฉียดหน้าไปนิดเดียวนะครับ
แกปั่นอย่างไวเลยนะว่าขาแกสั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าจะวิ่งนำหน้าลูกอ่ะพี่วิทย์อ่ะ
วิ่ง
ใช่คือขามันสับเร็วเว้ยมันจะหยุด
เอาเอา
แต่จริงๆกะจังหวะไม่ได้
เบรกไม่ทัน เอาแล้วเตะซ้ายขึ้นไปมงโอ้โหเตะออกหลังอ่า
พี่ปูวางยา
เจาะลูก
ไม่ไหวหรอกครู
อ่าตอนนี้โรงเรียนบ้านน้ำลาดสังเกตเริ่มไม่ไหวนะครับการเปลี่ยนเด็กลงมาแล้วโอ้โหเอาเปรียบเด็กมากนะครับ
โอ้ใครวะ
เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับความแข็งแรงนี่สู้ไม่ได้เลยวัฒนอยนะครับเอาพอพอทำอะไร
ตอนแรกก็พอ เอาแล้ว
ฮาจริง
เอาแล้วงงงอยู่งงงอยู่ลูกลอดขาไป
ๆจริง
เอาแล้วเรียบร้อย มดตะนอยบาดขึ้นมากวาดขึ้นมา
เออเออไป
โอ้โห มีฟอร์มทีมชุดใหม่มากผม เอาแล้วพี่จ้า
อ๋อก็เปลี่ยนตัวเข้าแล้วเหรอ
เอาขึ้นไปเข้าโก เอามา หนึ่งโอ้โห
เอากระเด็นเข้า
สี่หนึ่งเข้าใช่ไหมครับถูกต้องโอ้ยสำหรับทีเลี้ยงเก่าทีนี้มอเตอร์ไซค์มีเลี้ยง
ใคร ใครเตะเข้าอ่ะ
เข้าไปแล้ว ฮะ
เอาจัดหนักพี่เฮจัดหนักเลยวันเนี้ย
เตะ อ๋อ ไม่เข้านะครับโอ้โหผมก็ไม่เห็นภาพรีเพย์มาช้านะครับ
พี่นางจัดหนัก
เป็นกระเทือน
ทำอะไรพี่เตะกันเหรอ
ไม่
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่กระเทือนแพ้พอพลิกตัวโอ้
อ่าเขียแล้วนะครับเปิดมาครึ่งสนามพับสนามเล่นเอาโยนขึ้นไป
ย ปวดขา
เอาเขียนาย ขึ้นหลัง เขียนมาแล้วคืนหลังไปกองหน้าเราว่าไงกองหน้าเรา อ้าวโดนกองหลังเบอร์ยี่สิบเบอร์โอ้โห
เออไป เอาพี่กาไปไป
อ่า เอาแล้วมอเตอร์น้อยได้ลูกแล้วออกทางขวาปีกขวาโยนมากองกลาง กองกลางพี่ว่าไง
แดงเต็มสนามเลย
เอาส่งออกข้างมาโอ้โหคว้าไม่ทันได้ลูกมาแล้วเอาเรียบร้อยโยนเข้าไปโอ้ยไม่มีช้ำไม่มีช้ำโอ้โหช้ำไหมช้ำ
ยิง เอ้า
โอ้ยไม่ผ่านนะครับพี่ให้คะแนนเข้าไปโอ้โหถอดเสื้อโชว์พึ่งถอดเสื้อโชว์พึ่งโชว์พึ่งลบ
พี่โกงนี่หว่า
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่อ้าวแล้วหนึ่งคนนะครับโอเคมอเตอร์ไซค์เราสุดยอดอ้าวมีกติกา ฮะได้ร้อยหนึ่งได้ร้อยหนึ่ง
ใบแดง
โอเคจ้างออกจากสนามไป
ได้ร้อยหนึ่งไล่ออก
ได้แล้ว ไอ้ไม่แดง
จ้างให้ออกไปจ้างออกไป
พอแล้วได้ไหม
เอาแล้วใครลงอ่ะ
ไปเปลี่ยนพ่อไป
ใครลงเปลี่ยนอ่ะ
อ่าให้เกียร์ไปแล้ว
มี
ตอนนี้ทีมมอเตอร์ไซค์เรา
มันยังเหลือเวลาอีกเหรอ
เหลือไม่ไล่อีกเหรอ
โดนเข้าไปนะครับเมื่อสักครู่นี้
แม่ได้ร้อยวิ่งออกเลยอ่ะ
ก็ใจใบแดงไง
ทำผิดมารยาทนักกีฬานะครับถอดเสื้อ
โอ้ยทุเรศ
ไม่ได้เอาเข้าเลย
นะครับ
เอาเข้าไปเลยภูไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
วิ่งโชว์กลางสนามนี่ผิดกติกานะครับโดนใบแดงออกไปนะครับ
เฮ้ยสูสีสูสี
โดยการจ้างออกก็ตามนะครับทำเสื่อม
พี่ไอ้เกียร์ไปวางยายังไงเนี่ย
วางแล้วนี่ไงได้สองศูนย์เนี่ยบอกโกไปแล้ว
เสีย เอาแล้ว กลับมาชมเกมการกีฬากันต่อนะครับ
สองลูกไง
โอเคพี่ ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอ
ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับกรรมการดูเวลาแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บอีกสองลูกนะครับ ขอสองนาทีไหมผมไม่รู้ว่าทดเวลาบาดเจ็บสองลูก
เอาเอาเอาไอตัวเล็กไอตัวเล็กไปลูก
เออเอาแล้วโอ้โหเกียร์ดีหลังมาเอาแล้วมีผู้มีผู้มีผู้วิ่ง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 ยิงเอาคือยิงเข้าตัวเองทั้งนั้น
ไอ้ภูใจเย็นภู เออภูเตะทีมทางเปล่า
เอาใช่
โอ๊ยอะไร
แล้วนะครับโกเราจับ
อ้าว
เอ๊ะ กรรมการบอกว่า ออกหลังนะครับ
มันไม่มีหญ้านะเล่นยาก
เอาน่ะพี่ สองสองสองห้าห้าสองละเราเราไม่เสียหรอกพี่เชื่อ
นี่ถ้าไม่เป็นตะคริวแล้วไม่ เจ็บ
เคเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปแป๊บ ตั้งค่าไว้ก่อนเคตั้งค่าไว้ก่อน
พอพอเริ่มเหนื่อยนะครับ แรงลมมันบาดเจ็บวิ่งออกนอกสนามไป
ถ้าฤาษีดัดตน
เอ้า
หนักกว่าเดิมอีกอะ
กรรมการ ครับ โอ้ยมดตานอยเรายัง
แรงมาจากไหน
แรงมากนะครับฟอร์มทีมมาทีมนี้ทีมมอเตอร์ไนเรานี่ผมไม่เคยเห็นการเล่นที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้มาก่อนนะครับ
ยอมเขาเถอะ
เราไป เตะนะครับที่ไหนๆมาอ้าวมดตานอยเข้าไปแล้วลงไปก่อนลงไปก่อนคว้าลูกทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันนะครับโอ้โห
เออ เออ เอาโกออกมาเว้ย
เอาโกวิ่งออกมาไกลอีกแล้วโกวิ่งมาทำไมโกกลับไปโกกลับไปเอ้าเอ้าวิ่งมาครึ่งสนามแล้วเอ้าเอ้าโอ้โห
โกออกมา เนื้อโกอ่อยให้
โกเขาอ่อยให้
เดี๋ยวก็โดนใบเหลือง
นี่เป็นไง
ลื่น
เอาเอา เอ้ยหดมาแล้วฟาน้ำลาดวิ่งขึ้นมา
รู้สึกว่าทีมนั้นน่าจะเล็กลงเล็กลงนะ
ปุ๊บถึงแล้วถึงจับไปเร็วเร็วจับไปจับไปอ่า ลอดหว่างขานะครับโดนไปอีกหนึ่ง อันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับคะแนน
เล็กด้วยอ่ะ
หก หกศูนย์เอ้ยหกหนึ่งเนาะ
โอ้
หกหนึ่ง
เอาเอาใบแดงไปให้นะโจไม่มีแจกใบแดงแล้ว
สุดยอดนะครับ
หกสองนี่เหรอ
หกหนึ่ง
เสื้อเสื้อแจกแล้วมาล่อตัวไม่ต้องแจกเสื้อละ
หนึ่งลูกแรกไม่เข้า
อ่ะมีการคืนใบแดงนะครับแล้วก็ขอกลับเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่งกรรมการไม่ยอมนะครับสุดยอดกรรมการเรานี่ ถูกต้องคือถูกต้องนะครับผิดคือผิดนะครับแต่เอาเพื่อนไว้ก่อน เพื่อนเราต้องมาก่อนเสมอนะครับ เอาละ
อะไรอ่ะ
เจาะบอลหลังเจาะบอลหลัง
อย่าอย่าอะไร
เอาหมดเวลา หมดเวลาลูก
อะไรเนี่ย
ลูกต่อเนื่องไหมครับลูกต่อเนื่องไหม
ล้มแล้วอย่าโดนเลย
ไม่ทันหมดเวลาก่อนโอ้โห เกือบโดนไปเจ็ดหนึ่งแหม เกือบโดนไปเจ็ดหนึ่งสุดยอดนะครับการ เตะของทีมนี้นะครับกีฬาคือกีฬานะครับเดี๋ยวเรามา
หมดเวลาก่อน
ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวมเร็วเร็ว
เข้าแถวจับมือกันนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีพิธีมอบถ้วยรางวัลนะครับสำหรับที่หนึ่งนะครับ
มันไปเย็น ไม่มีถุงใส่ขยะ
แล้วก็
รองเท้าก้อนหินเต็มเลย